อืม
อ่าสวัสดีนะคะพ่อแม่พี่น้อง มื้อ
สวัสดีข้าวแลง
เออจ้าจ้ามื้อนี้มื้อมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดกับข้าวให้เบิ่งเด้อแต่เพราะว่ามาไปหยามหมู่หมู่เฮ็ดไว้ท่าแล้ว
อันเกินปลาอย่างกะปลามักเล่นบ่
ได้กินได้กินเลยมื้อนี้สำบายสำบาย
ปลามักเล่นแดดเดียว บ่มีแดด ใส่กระทะโหลด
เบิ่งเด้อเบิ่งเอาเบิ่งเอาเบิ่งเอาอาหารอาหารอาหารไทยเมืองเมืองนอก
อืมเป็น
ค่าก็ซุ่มอยู่เมืองไทยอีกเบิ่งเอาเบิ่งเอาอะโซ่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 
เออ ใส่
โซ่โซ่อะโซ่เสียระยางอะ
ซุปบะเขือค่ะ
ซุปมะเขือค่ะอะ
แกงหน่อไม้ใส่บักบวบค่ะแซ่บแซ่บ
เฮ็ดตามมีตามเกิดจ้า
อืม อันนี้ก็ปลามัคคะเล่นทอดเดือดเดียวจ้า
ฮะ อัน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 นั้นเลยเอ่ย
มัคคะเล่นมัคคะเล่น อันนี้ก็ ต้มจับฉ่ายค่ะ อาหารหลักขาดบ่ได้กินกับข้าวต้มยำเช้าค่ะเธอ
อันนี้เขาเอิ้นเขาเอิ้นเหล้ากระบดค่ะ
เล่ากระบด <laughs>
เขาเอิ้นเหล้ากระบดค่ะเหล้ากระบดเหล้าอย่างบุกินต้มจับฉ่ายเออ
เหล้าคบบ่ได้นะคะเหล้าหน้าตาแบบนี้ห้ามคบนะจ๊ะ
เหล้ากระบดจ้ะ
เหล้าแบบนี้ห้ามคบนะจ๊ะเหล้ากบฏ
มาเด้อมาเด้อมากินข้าวแลงนำกัน
แซ่บแซ่บแกงหน่อไม้ก็แซ่บค่ะแกงเป๋อ แกงบ่สะอาด
ทั้ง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 เมืองไทยทั้งทั้งเมืองนอกนี่ล่ะมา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  แซ่บแซ่บดอกเออ
อืม
กินมีหมูกินมันแซ่บต่อ
อืม
มื้อใดก็เฮินเฮิด
กินแล้วก็ น้ำ น้ำปั่น บำรุงร่างกายไปได้โตนะคะ น้ำปั่นค่ะแซ่บแซ่บ บลูเบอร์รี่ไปเก็บมาจากป่าสดๆ
จักมันไปเก็บมาแต่หึงดอก
เอาเราไปเก็บอีหลี
เอาติ
เอ้า
ไอ้แคทเก็บมาให้เราตั้งหลายกิโล
ตายแล้ว
โอติโอ้ยว่าบ่เห็นมันเนาะ
แต่คือว่าจังสั่น
ไว้จักแล้วบ่เห็นมันเนาะ
อยู่ซื่อมันสิคานมาหาข่อยอยู่บ่
มีคนเก็บมาฝากนาง
ฮะมันสิคานมาอยู่บ่ <laughs> ล้างเพิ่งแล้วเมื่อวาน
อืม
หืม
ได้
แซ่บบ่ อืม
กินถือปากมากเลยยาย
เอา
อืม
ว่าจะถึก <laughs> ก็อย่าง ตักแล้วก็ยื่นให้พี่น้องเบิ่งตัวเนาะอำแซ่บแบบใดเออนี่เบิ่งเบิ่งส่วนตัว
เอาติ โอ้ยยังสิให้เบิ่งอีกโอ้ยก็ยังว่าโซ่แล้วงั้นก็สิเบิ่งอีกติ
เธอเว้าซื่อๆมันบ่บ่ถือบ่สะบ่สะใจ
ติ อู้แต่บักบวบบักบวบหวานหวานบักบวบแซ่บแซ่บติ
อืม ซื้อเมื่อวานนี่ อืมนั่นน่ะ
งำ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 อืมอ่าอ่า
นั่นน่ะ ส่วนตัว
มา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 
ว่าสิซื้อชะอมนำเมื่อวานบ่มี ว่าสิเฮ็ดเอน้ำพริกกะปิ
น้องวะ
อืม
มาฮอดพี่แล้วมาถามหาเห็ดว่าซั่นว่า
อืม
เอ้า สิเอาเห็ดอีหยังล่ะว่าซั่นดอก
อืม
ที่เมื่อวานเฮาสิขับมาให้บ่เอา
เบิดอารมณ์
บัดมื้อนี้มาถามหาเห็ดปะล่ะ
อืม
เออซั่นดอก
นี่ปลาร้าสับนั่นด้วยค่ะเนี่ยปลาร้าสับ หายกว่าเมืองไทยนะคะอยู่นี่ก็ได้ กินมื้อนี่แหละจังสิแซ่บพี่น้อง
นั่นแหละเบิ่งเอา
อืม
วิถีชีวิต คนไทยอยู่เมืองนอก
อืมอืม
บางเที่ยค่าก็อยู่เมืองไทยอีก
มีกินซุอย่าง บ่ตะขี้ขลาดหา ปลูกบักเขือก็ได้กินแต่ใบ ปลูกบักเขือเทศยามใดบุสิได้กินหิมะสิลงแล้ว อากาศมันเริ่มเย็นแล้วแม่นบ่ได้กินง่ายดอกบักเขือข่อย
อืม
อืมบักเขือกำพร้า แซ่บๆเด้อปลาแดดเดียวเขาเนี่ย
ถือน้ำอีก
ผู้อยากได้ได้อืมผู้อยากได้ไปหาเสือเด้อค่ะเด้อ
คือถือน้ำอีก
อืมบ่ต้องไปตากแดดให้มันยากมีคนขายอยู่แล้ว
อันนี้ อันนี้ก็โฆษณาขายอืมให้คนอยู่แถวนี้เด้อ
อืมอืม
โฆษณาซอยเขาเจ้าบ่แม่นของบ่แม่นของยกบ่แม่นของคน คนเฮ็ดเฟซอันนี้เด้คนเฮ็ด YouTube เด้
อืมอืม
แต่ว่าถ้าอยากได้สั่งสั่งผ่านมาได้ถูก ตากแห้งแล้วเรียบร้อยอีกต่างหากกิโลละห้าสิบเองเขาฮะ
เรียบร้อย ร้อยห้าสิบ
โอ้ตีร้อยห้าสิบโอ้เราผิดโอ้ยตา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 ย
คันกิโลละห้าสิบก็ก็ไปซื้อไอ้ฟีสบุ๊กมาใส่ไว้
นะ น่ากินก็ยังนี่ร้อยห้าสิบนึงเขาเฮ็ดเรียบร้อยเขาแพ้เรียบร้อยเอียบเรียบร้อยแล้วก็แห้งด้วย
โต โตกำลังพอดีพอดีบ่ใหญ่บ่น้อย
ใช่ แล้วก็ตัดหัวด้วยไม่หนัก
อืม
เพราะมันไม่มีหัว
อืม ตาหัวอยู่เบิดมื้อ
เห็นป่ะ
อืมตาหัวขาด
ถ้าผู้ใดอยากได้สั่งผ่านได้เด้อค่ะสั่งผ่านผ่าน YouTube ตัวนี้มาเลยจ้ะ
อืมอืม
ไอ้เขียนคอมเมนต์ขึ้นเข้ามาเลย เดี๋ยวจะสั่งให้
อืม แซ่บแซ่บ
บ่ได้บ่บ่ได้เปอร์เซ็นต์ดอกเด้อเว้าผิดซื่อเว้าผิดว่างั้นฟังฟังหมู่ผิด
<laughs>
เพราะว่าอันเฒ่าแล้วหูหูอยากตึง แต่ว่าคันเฮาบอกว่าเฮาเฒ่าแล้วหูตึงหมู่บ่ว่าเด้แม่นบ่ล่ะกูว่าสีซะหน่อยว่าซั่นว่า
อีหยังก็ย้อนย่านเบิดยกเว้นหู ตึงตะหู
หูก็ตึงว่าซั่นว่า
อืมอืม
อะอิอะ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 กะตันว่าซั่นว่า
ถามอย่างหนึ่งไปตอบอย่างหนึ่ง
อันที่มันตันนะมัน
ถามค่อยตู่ไปตอบค่อยดอน
ย้อนมันตันเนี่ยมันอยู่ผู้เดียวมาสิบปีแล้วนะมันเลยก็ตัน เจิด มื้อนี้มีหมู่เพิ่นห่าวนะมีหมู่เพิ่นห่าว อยู่ผู้เดียวอยู่ผู้เดียวออก ออกอันเฮ็ดอัน อันเทปใดเฮ็ดเฮ็ดผู้เดียวเหงาเฮ็ดตอกมอกอยู่
ปันไก่อันถึกต้มเอ้ยกันไก่ถึกหม้อน
ปันไก่ตกค้อนซั่นดอก
เออ ทิ้งนางไว้หลายมื้อแล้ว
แม่นแล้วเพิ่นพาไปเฝ้าไปเฝ้าตั้งแต่อัน
คุยเถ่า
เอ้าควายเฒ่าเลย
<laughs> คุยดอน
เราเราถึงเรื่องควาย
อืม
เราถึงเรื่องควายเนาะ สิเว้าสู่ฟัง
อืม
อดูตโอ้อดีตเออ
อดีตเออ
อัน มีหมู่คนหนึ่งเนาะอยู่นอร์เวย์เขาถามเพราะว่าเขาฮู้ว่าเป็นคนเดนมาร์ก
อืมอืม ใช่ไหม
แล้วมามามาอยู่นอร์เวย์ได้จั่งใดว่าซั่นบ่มีลูกมีผัวคือมาได้ว่าซั่นว่า
อืม
มาสร้างกาว่าซั่นว่า โอ้ยซั่นดอก ควายข่อยเสีย ถามมาเรื่อยๆเขาบอกว่าพูดว่าซั่นมันไปทางนอร์เวย์แล้วว่าซั่นว่า เอ้า ควายอีหยังมันคือสิมาไกลแท้ว่าซั่นหมู่ก็ได้ ป๊าดเจ้ามีฟาร์มติว่าซั่นว่าอยู่อันอยู่เดนมาร์ก
อืมอืม
บ่ควายตัวเดียว <laughs> มันมันหนีมานอร์เวย์ซั่นดอกก็ยังก็ยังบ่ถึงเมืองอ้อยได้หมู่ก็ได้
อืม
ป๊าด ควายควายพ่อพันธุ์เจ้าติว่าซั่นคือสิเป็นตางามแท้เจ้าเจ้านำมาปานนั้นติว่าซั่นว่า
อืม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 
เอ้ามันก็พ่อพันธุ์อยู่
อืมอืม
เออ พ่อพันธุ์จะเฮ็ดได้ล่ะซั่นดอก
อืมอืม
เออ ดอนควายดอนอีกต่างหากซั่นดอก <laughs>
โอ้ยอย่างเงี้ย
นี่ล่ะนี่ล่ะเหตุต้นต้นเหตุของการที่ได้มาอยู่นอร์เวย์ตั้งแต่กี้ใช้ชีวิตอยู่เดนมาร์กสิบสี่ปี อืม อันนี้เล่าประวัติหน่อยๆคร่าวๆนะคะ
ตามควาย
การที่ได้มาอยู่นอร์เวย์เนี่ยคือตามควายมาโดยตรงเลยค่ะควายดอนค่ะควายดอนบ่แม่นควายดำนะควายดอน
ตามควายดอน
<laughs> ควายดอนค่ะควายดอน
แวะ หัวบ่ได้ลงคอแล้ว โอ้ย น้ำหูน้ำตาไหลหลดหามเลย ขันเดี๋ยวหัวล่ะ ดีนะมาปัดมักขลาบาสันเละตุ่มเปะ
กินไปน้ำคุยไปน้ำบ่ว่ากันเนาะ
จังสีแหละ
ธรรมดาแล้วเนาะ
บ่ได้เว้ากับบ่ได้หัว
เนาะ
โอ้ย แซ่บอยู่ใหญ่ คอยหัวบ่ได้เดียว หัวปึ๊บห้องไห้ดอก
อืมเอาไปมา
ซุปเปอร์เขือก็แซ่บแซ่บเธอ
อย่าลืมนะค่ะเด้อ
ไม่หยัง โทรศัพท์
พัก
ผัก
ฮะ
พัก
มีผักเหรอ
อืม
ซุปเปอร์แค่เออฉันอะไรมันเหี่ยว
เอ้า
อืมลืมข้าว
ป๊าดผักกระบอกมาเปิด ห่วงอยู่ห่วงกินเนาะสู
บ่ว่าแล้วบ่สั่นข้อยก็สิเสื่องไว้เด้อกินผู้เดียว
เออเสียงอยู่เสียงกินเบิ่งแหน่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งดูเบิ่งผักเมืองนอกเหี่ยวเหี่ยวเหี่ยวคือหำพระนี่ล่ะเบิ่งแหน่
เออ
<laughs> เจิดเบิ่งแหน่เหี่ยวคือหำพระนี่ <laughs> เอา
มันก็สดอยู่นั่นล่ะถ้าเจ้ามามันก็เป็นเป็นไรต่าง <coughs> นี่ผักชีลาวค่ะ ผักแพรวนี่ผักแพรว อืม
ผักแพ้วมันเหี่ยวเร็วๆเนาะ
เออมันออกจากถุงปุ๊บมันก็ไปทางเขาเลย
แต่ถุงก็เหี่ยว แตก
อืมกับผักชีลาว โอ้ยหัวก็บ่ได้ห้ามเลย
เดี๋ยวเด้อค่ะเด้อก่อนสิออก ก่อนสิออกจากคลิปนี้โฆษณาขายปลาซอยเขาเจ้าอีกก่อน
อืมอืม
กิโลละร้อยห้าสิบนะคะ ย้ำ
ย้ำค่ะ
ร้อยห้าสิบ
อืม
ตากแห้ง
แซ่บๆตัว
ชั่งก่อน โอ้ยโอ้ยบ่แม่นว่าผิดชั่งหลังหัวขาดค่ะ ไม่ใช่ชั่งก่อนหัวค่ะ
<laughs>
หัวขาดแล้วค่อยชั่งค่ะร้อยห้าสิบ
ปลาหัวอยู่เป็นมือ
โลหนึ่งค่ะ แล้วแห้งแล้วไม่ใช่ชั่งเป็นๆนะคะ
<laughs>
มันตายแล้วค่ะ
อืม ปลาหัวเบิดมือ ปลาหัวขาด แซ่บอยู่ได้หนอกแกงน้ำมาเจ้าอ่ะ
แซ่บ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 อืมกินยำใดถือปากยำนั่น
อืม
บ่หลุยจักเทียว่ะ
บ่รู้ปุ๋ยหรือปุ๋ยตัว
บ่ อืมโอเคก็อันยาย
อืม
เฮากะอันคลิปนี้กะไว้เท่านี้ก่อนบ่
แม่นอยู่
เออลาพี่ลาน้องเนาะ
สั่นตัว
มากินเป็นหมู่กันซ้ำนี่ก็เอาล่ะแม่นบ่ได้กินก็เห็นเห็นกันได้ทักทายกันซ้ำนี่ก็ก็โอเคแล้วเนาะ
อืม
เออไว้
คลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่เด้อค่ะพี่น้อง
จ้าจ้าจ้าหวัดดีเพิ่นแน
เอ่อ
จ้าหวัดดีจ้า
คลิปนี้ก็ซ้ำนี้นะคะเด้อสวัสดีค่ะ